สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Five Nights at Freddy's Security Breach กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เราจะมาเข้ากันในเอ้ย เราจะมาเข้าไปใน Daycare กันนะ เราจะไปเจอกับ sundrop แล้วก็ moondrop กันนะ หน้าตามันเป็นมิตร มิตร มิตรจริงๆ ไป โอ้ ดูหุ่นมันดิ เกเกอรี่ ตอนนี้ฉันไปหาเธอไม่ได้นะ ลองเช็คที่โต๊ะรปภสิ ว่ามีบัตรรักษาความปลอดภัยหรือเปล่า และให้ฉันเข้าไปด้วยนะ โต๊ะมันอยู่ไหน โอ้ ขนมเอลชิป ตรงนี้มีอะไรให้เอาไหม ไม่มีหรอ น่ากลัว 3 2 1 ไป ว้าว เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันมีเสียงแปลกๆเลยอุ้ย มาแล้วพระเอก โฮโฮโฮ เฮ้ยดูท่ากระโดดมันดิ ตกใจหมดเลย สวัสดีเพื่อนใหม่ เธอมาสายนะ ตอนนี้เรามีปาร์ตี้เหงาๆหรอ แล้วเพื่อนเธอหายไปไหนแล้วล่ะ เราจะระบายสีด้วยมือกัน เล่าเรื่องราวกัน กินขนมด้วยกัน เราจะอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลย แต่ว่ามีเพียงกฎเดียวเท่านั้น เปิดไฟตลอด จ๊ะเอ๋ เอ้ามันจับอีกแล้ว เฮ้ย ทำอันนี้ได้
What a mess! Oh, which was the bottom? Where is the top? Clean up, clean up!
เราทำอันนั้นให้มันล้มปุ๊บแล้วไอ้นี่มันจะมาจับเหรอ ตรงนี้ป่ะที่มันให้มาเอาอ่ะ เฮ้ยมันเดินตามเรามา
I got new
save ก่อน save ก่อน
This area is off limits. You're gonna get us in trouble.
Yes.
You want a puppet show? I
แกทำอะไรฉัน
glue. You like glitter glue? Googly eyes?
ไฟฉาย ปิ้วปิ้ว ฉันส่องตาแกนะ Flashlight recharge ก็คือเราสามารถชาร์จไฟฉายเราได้ใช่ไหม ฉันส่องตาแกนะเอ้ย โอ้ โอ้ ตอนนั้นต้องเป็นโต๊ะแน่เลยเดี๋ยว recharge ก่อน recharge แล้วก็ ตรงนี้ป้าที่มันให้เอาอ่ะ ปึ๊บ ได้แล้ว อ้าวทำไมไฟดับ ไม่ ไม่ ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะ เปิดไฟ เปิดไฟ ฉันเตือนเธอแล้วนะ ฉันเตือนเธอแล้ว มันแปลงร่างแล้ว sundrop จะหายไปแล้ว moondrop จะขึ้นมาแทนใช่ไหม เด็กดื้อ เด็กดื้อ เลยเวลานอนแล้วใช่ไหม
You must be punished.
เธอจะต้องถูกลงโทษ หน้าตามันอย่างหลอนเลยอ่ะ
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
น่ากลัวไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ ไปไงอ่ะ เฮ้ยไปไงอ่ะ ขนลุกไปหมดแล้ว ทางไหนอ่ะ ไม่เจออะไรเลย เจอเนี่ยแต่ไปยังไงอ่ะ อย่า
Children must be
ยังไงมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วทำไงอ่ะ
Hide, hide, hide away. Clean up, clean up.
เราต้องหาที่ปั่นไฟใช่ไหมแล้วหายังไงอ่ะ
Clean up, clean up.
กลัว โกโก้กลัว โกโก้กลัวโกโก้กลัว
Clean up, clean up.
ไม่อยากเล่นเลย
Bad children must be punished. Hidey hide, hide away. It's past your bedtime.
ไม่เอา ไม่ผ่านทักทีเฮ้ยอันแรก เข้ายังไงอะตรงเนี้ย ได้แล้วอันนึง ได้แล้ว2อัน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย หาก่อนหาก่อน มีทางไหนไหม อันนี้เอาไปยังไงอะ หลอกล่อมันก่อน เราไล่ทำหลอกล่อมัน ยังไง เสียงโคตรหลอนเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วโดดลงบ่อดีกว่า มันจะ clean up clean up อย่างเดียวเลยอ่ะ ไปเลยจ้า เราไล่ทำให้มันล้มก่อน เพื่อล่อมันแล้วเราก็หา เฮ้ยทางเดิมออกไม่ได้อ่ะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเฮ้ย เจอแล้วจ้า โอ้ยหลงทางหลงทาง ไปทางไหนอะ ถอย อีกอันอยู่ตรงเนี้ยไปยังไงอ่ะ อ๋อมันอยู่ข้างบน แล้วต้องไปยังไงเนี่ย โอ้ขึ้นได้ไหม ได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เสียงมัน สามอันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เกือบแล้วเกือบแล้ว ต้องไล่พังก่อน แบบล่อความสนใจมันอะ เกือบตาย ชาร์จก่อนชาร์จก่อน เราเสียเวลามากเลย
What a mess! Oh, which was the bottom? Where is the top? I clean up, clean up!
มันเริ่มโมโหใหญ่เลยอ่ะ ซุ่มดูซุ่มดูไปดีกว่า Clean up clean up พังให้หมด นี่ไง เอาไป เอาไปหนึ่ง ตามสายไปได้ไหมเนี่ย ต้องไปข้างบนอ่ะ อุ้ยมันผ่านเราไปไม่เป็นไรหรอก อันที่สี่แล้ว เหลืออันเดียว อันสุดท้ายอยู่ไหนอ่ะ หลงทางไปทางไหน ไปก่อนไปก่อน เหนื่อย อย่านะ เพื่อนอยู่บนสุดตรงนั้นไง เราจะต้องไปเครื่องบนสุด ไม่ไหวแล้ว
นอน ไปอย่างนี้ ไป เข้ากระบะเลย
เครื่องนี้ใช่ไหมใช่ไหม เรียบร้อย Moondrop หายไปแล้ว ก็แกมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า Moondrop Recharge ก่อน recharge ก่อน แล้วก็จะ save ขออนุญาต save นะฮะ Moondrop ว้าว กดปุ่มออก
Rule breaker, rule
เตือนภัยเตือนภัยแกถูกแบนจาก daycare
Security alert!
เตือนภัยเตือนภัยวู้วู้วู้ชิก้า
Gregory, jump in! We need to get out of here now!
อยู่ไหน เฟรดดี้
They have found you!
โอเคเฟ รดดี้นายมาทัน
Go upstairs. And do not worry,
ชิก้าเป็นไร
they cannot find you while we are together.
เกือบแล้วมีทั้งมอนตี้ชิก้าล็อกซี่มันตามมา โอ้ดูท่ามันเดิน
I bet you don't even have.
ในนี้มีอะไรร้าน gift shop โอ้ตุ๊กตา Moondrop Sundrop โอ้ในนี้ตุ๊กตามันน่ารักแฮะ ของ gift shop ทั่วไปข้างในเนี่ย โอ้
Gregory, where are you going?
ฉันจะมาเอาของไงล่ะ โอ้ได้โปสเตอร์ กลับเข้าไปต่อ
You are nothing!
ไปดีกว่า mission คือ Escape the Daycare with Freddy โอเค Freddy เราไปกันดีกว่า โอ้มันจะให้
We are almost out of time.
อ้าว
You need to get to a recharge station immediately.
เฮ้ยมันมาจาก ไหนอะ
Every hour the power is diverted to the recharge stations. When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you.
ฉันว่า Moondrop มัน sense แรงแฮะ สวัสดีมอนตี้เฮ้ยมันมาอีกแล้ว โอเคเอาไปที่ชาร์จ เหลือไปแล้วไหมล่ะ โอ้โอ้ นั่นมันตัวกระต่าย ทำไมตัวกระต่ายเดินผ่านแล้วหน้าจอเราเป็นอย่างนี้ล่ะ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
What was that?
นั่นมันอะไรน่ะ
That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water.
นั่นมันน้ำพุไง มันเป็นแอ่ง น้ำตกแต่งน่ะ
Not the fountain.
ที่สามารถปล่อยน้ำ ออกมาได้น่ะ
You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us?
ไม่ใช่น้ำพุ นั่นคุณไม่เห็นผู้หญิงใส่ชุดกระต่ายเดินอยู่ข้างหน้าเหรอ
No, I did not.
เมื่อกี้เนี่ย
There is no rabbit at the Mega Pizzaplex.
ไม่ ฉันไม่เห็นน่ะ ที่เมกาพิซซ่าเพกไม่มีกระต่าย
Not anymore.
This is crazy.
ไม่มีอีกแล้วอ่ะ นั่นมันบ้า
It's like the whole place is trying to get me.
มาก เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในนี้พยายามจะทำร้าย
I am not.
Why?
ผมเลยน่ะ
I
ฉันไม่นะ
do not know.
ทำไมล่ะ
I want to help you.
ฉัน ไม่รู้น่ะฉันแค่อยากจะช่วยเธอ บางทีพวกเขาอาจจะอยากช่วยเธอก็ได้
Maybe they want to help you too.
นะ
I doubt it.
ผมไม่ มั่นใจนะ
For some reason,
แต่ผมคิดว่าคุณดูแปลกไปน่ะ
you're different.
โอ้ เราปลดล็อก achievement แล้ว แล้วเราต้องไปไหนต่อ
Good news. The front doors will open in 5 hours.
Good news? 5 hours?
quest เต็มเลย
I'm not gonna last 5 minutes!
Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your Fazwatch.
save ก่อน
As long as I have power, and I am able to reach you.
โอเค ใช้กด Q เพื่อเรียกเฟรดดี้ โอเค มี mission อะไรให้ทำอีกไหมอ่ะ วันนี้จาก daycare เราไปไหนต่อ น่าใช่หรอก ฉันว่าเราน่าจะต้องกลับนะ เฟรดดี้พวกเราต้องกลับไปใช่ไหม ใช่ โอเค เฟรดดี้ตอบแล้ว
We should get moving. You can access the main atrium with your new security badge.
ที่เฟรดดี้มันบอกอะไรเรานะ เหม่ออยู่ไม่ได้ฟัง เราต้องออกมาทางนี้เหรอ เราต้องไปไหน พิก้า name shirt เอามาทำไมเนี่ย เฟรดดี้บอกฉันทีได้ไหมว่าเราต้องไปไหนน่ะ เพราะฉันฟังนายไม่ทันนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเราเข้าลิฟต์ได้ด้วยเหรอ
Gregory, I have identified two possible exit points. The main loading dock is located under the food court on the first floor. There is also a fire escape in the third floor prize counter. Check your Fazwatch. I will mark both locations on your Fazmap. It appears that you have no Fazmap. You should be able to obtain one from the greeter on the center balcony.
Mission คือไปเอา map Find the loading dock under the first floor food court แล้วก็ find prize โอเค มีชั้นหนึ่งชั้นไอ้นั่นกับ
Hey, superstars! It's me, Freddy!
โอ้โอ้
Welcome to the Mega Pizzaplex. Grab a jumbo slice of pepperoni and top it off with an ice-cold Fizzy Faz. Then enjoy our super games and attractions. Don't forget to stop by Roxy.
หุยตกใจหมดเลย
Hi, please take this map. Take a map.
โอเคโอเคโอเคฉันเอา map มาแล้วเฟรดดี้ช่วย ด้วย
Thank you. Please enjoy.
แล้วทำไมตัวเราเร่ง ออกจากเฟรดดี้เลยล่ะ
Free map.
ตอนนี้เรามี map แล้วโอ้เลเวล4เลเวล3ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ชั้น2ใช่ไหมมันมี quest อะไรบ้างนะ Under the first floor food court ชั้นใต้ดินเหรอแต่ถ้าไปชั้น3ล่ะ Find the price counter security office on the third floor เออชั้น3น่าสนใจกว่าปะเฟรดดี้พาฉันขึ้นไปหน่อย
Good news. It looks like the door to El Chip's is open.
โอ้แล้วไปร้านเอลชิปเหรอ
You might as well give up.
โคตรหลอนเลยน่ากลัวแค่ไอ้ sundrop กับ moondrop เมื่อกี้นี้ก็จะช็อกอยู่แล้ว
I must warn you, when you enter an area where you do not have a locator map signal, I will be unable to reach your location.
โอ้ เราต้องไปเองอะ
You can update your minimap at a security office. Be safe.
เซฟก่อนเลย โอ้ น่าเฟรดดี้
เดี๋ยว
เราต้องทำไงอ่ะ มันจะ jump scare เราไหม เรามาถูกทางปะเนี่ย เฮ้ย มันโหลดอะไรอ่ะ
ออกไหมคะ
Well done, Gregory. You are in the East Arcade. You should be able to get to the prize counter through the security office. Look for the door with the security badge symbol on it.
เอาไปไหนวะ
แล้วเราจะหาเจอไหม เราต้องหาห้อง Security ใช่ไหม มันไม่มีใครอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่มันห้องน้ำ Roxy มา เฮ้ย ห้องนั้นหรือเปล่า เราจะจัดการกับRoxy ยังไงล่ะ
Are you hungry?
มันอยู่ตรงเราเลยอะ ให้มันเดินมา เราไปทางนู้นก่อน
I bet I
ห้องอยู่ตรงไหนอะ แอบก่อน นี่เหรอ เราต้องเข้าห้องนี้เหรอ ถ้าเรามาตรงนี้มันจะเชื่อมไปตรงนี้ได้ปะ แต่ตอนนี้หาก่อนล็อกซี่อยู่ไหนเนี่ย โอเคล็อกซี่อยู่ตรงนู้น
Locked again? Why does the pizza place need so much security?
เฮ้ย มันมา
Required safety measures.
หาที่แอบ หาที่แอบ ที่แอบ ที่แอบ มันจะมาแล้ว
Are you lost?
ตกใจหมดเลย ไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะ ผมว่าคลิปนี้มันยาวแล้ว เดี๋ยว EP หน้าเจอกันล็อกซี่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะ